สวัสดีค่ะ พบกับข้าวมันไก่หน้ามอยเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เพื่อนๆก็คงสงสัยว่าทำไมแม่ค้าแต่งตัวแปลกๆนะคะ วันนี้ไม่ได้มาในชุดแม่ค้านะคะ ช่วงนี้หยุดนะคะ หยุดขายของน่าจะหยุดยาวเลยนะคะ เพราะว่าสถานการณ์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แม่ค้าก็กลัวเหมือนกัน ก็เลยปิดร้านเลยนะคะ รอให้สถานการณ์คลี่คลายหรือว่าอะไรดีขึ้นก่อนนะคะ เราถึงจะเปิดร้านเนาะ ตอนนี้ก็หยุดอยู่ห้องกักตัวไปก่อนนะคะ ถ้าไม่จำเป็นก็พยายามที่จะไม่ออกไปข้างนอกนะคะ เพื่อลดความเสี่ยง ให้กับตัวเองค่ะ ก็เลยถือโอกาสนี้นะคะ มานั่งตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ ที่ถามเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ หลายคอมเมนต์ที่เพื่อนถามเข้ามา วันนี้ก็ถือโอกาสดีมานั่งตอบคอมเมนต์เพื่อนๆเลยนะคะ กับคำถามแรกที่ถามกันเข้ามาว่าที่ร้านใช้หม้อหุงข้าวอ่ะ หม้อหุงข้าวเบอร์อะไรนะคะ ก็คือใช้หม้อหุงข้าวขนาด อ่า เบอร์ เบอร์ห้านะคะ แล้วเวลาหุงข้าวอ่ะ ใช้ข้าวตาอะไร ข้าวที่ใช้หุงที่ร้านก็ใช้ข้าวตาส้มโอนะคะ กิโลกรัมหนึ่งก็ตกประมาณที่ สี่สิบถึงสี่สิบสอง บาทนะคะ ราคาก็ขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่นอนนะคะ แล้วน้ำปริมาณที่ใส่ในการหุงข้าวแต่ละครั้งนะคะ ถ้าหุงข้าว สี่กิโล ปริมาณน้ำที่ใช้นะคะ ในการหุงก็คือ มันจะมีขีดสองฝั่งใช่ไหมคะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา หุงข้าว สี่กิโลนะคะ จะใส่น้ำที่ขีดเลขห้านะคะ ฝั่งซ้ายมือค่ะ เพราะว่ามีหลายคนบอกว่าพี่หุงข้าวแล้วทำไมไม่เห็นบอกปริมาณเลย อันนี้นะคะที่ไม่ได้บอกปริมาณว่าใส่น้ำไปแค่ไหน บางคนเพื่อนๆใช้ข้าวมันข้าวมันมีหลายยี่ห้อนะคะ อาจจะแบบปริมาณในการใส่น้ำก็จะไม่เท่ากันนะคะ ก็เลยไม่ได้บอกว่า ข้าว สามกิโลใส่น้ำเท่าไหร่ ข้าว สี่กิโลใส่น้ำเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าข้าวแต่ละยี่ห้อจะใส่น้ำไม่เท่ากันเนาะ แต่ที่ร้านใช้ข้าวตาส้มโอนะคะ ปริมาณน้ำข้าว สี่กิโลก็ใส่ตรงขีดเลขห้า ฝั่งซ้ายมือ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ข้าวยี่ห้ออื่นนะคะ ปริมาณน้ำในที่จะใส่ในข้าวแต่ละยี่ห้อก็จะไม่เท่ากันนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปกะดูนะคะ ส่วนข้าวสารที่ใช้ก็มีหลายยี่ห้อมากเลยนะคะ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็น นกกระทา ข้าวตาฉัตรสีม่วงนะคะ หรือว่า จะเป็น ยี่ห้อไดโนเสาร์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ที่ร้านก็ใช้ยี่ห้อส้มโอนะคะ อร่อยแค่ไหนนะคะ อันนี้ดีที่สุดของแต่ละคนน่ะ ก็ไม่เหมือนกันนะคะ ก็แล้วแต่เนาะ ดีที่สุดของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน เราก็จะมาบอกแค่เคล็ดลับบางอย่างนะคะ ที่เราทำว่าทำประมาณนี้นะคะ แต่ว่าแนะนำว่าข้าวที่จะนำมาหุงข้าวมันไก่ก็ให้เป็นข้าวหอมมะลิเก่านะคะ ข้าวหอมมะลิเก่ากลางปี หุงข้าวมันไก่น่าจะดีที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ ข้าวหอมมะลิ ใหม่นะคะ หุงออกมาแล้วข้าวอาจจะแฉะได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ใช้ข้าวหอมมะลิเก่ากลางปีนะคะ ส่วนแป้งที่ใช้ทอดนะคะ แป้งทอดกรอบตา ยู เอฟ เอ็ม ใช้ทั้ง หมักไก่แล้วก็คลุกไก่นะคะ ใช้แป้ง สูตรเดียวเลยนะคะ มันไก่ได้มาจากไหนนะคะ นี่ก็เป็นอีกคอมเมนต์หนึ่ง มันไก่นี่เราได้มาจาก ซื้อมาจากร้านขายไก่นะคะ เขาจะมีขายนะ มันไก่จะมีขายแยกต่างหาก กิโลกรัมละประมาณ ยี่สิบห้าบาทนะคะ พอเราซื้อมันไก่มาแล้วเราก็ นำมาล้างนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วเราก็นำไปเจียวเอาน้ำมันไก่นะคะ ไว้สำหรับหุงข้าวค่ะ ส่วนวิธีหุงข้าวนะคะ หุงข้าวแบบไหนข้าวถึงจะไม่บูดไม่เสียง่ายนะคะ มีหลายคนถามเข้ามาเยอะมากเลยว่า เวลาหุงข้าวแล้วพี่คะทำไมข้าวมันบูดมันเสียง่ายจังเลย มีวิธีแก้ มีวิธี ทำแบบไหนได้บ้างที่ที่จะทำให้ข้าวที่หุงมาเนี่ยมันไม่บูดไม่เสียง่ายนะคะ ที่ร้านเองนะคะ เวลาหุงข้าว เราจะใช้น้ำซุป ข้าวมันไก่หุงใช่ไหมคะเราจะใช้น้ำซุปหมายถึงน้ำที่ต้มไก่นะหุงข้าวใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะเอาน้ำซุป น้ำต้มไก่ไปหุงข้าว เราอย่าเพิ่งไปใส่ฟักใส่แฟงนะคะ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นฟักแฟงหรือว่าหัวไชเท้าของพวกนี้นะคะ ถ้าเราใส่ไปในน้ำซุปแล้วเราเอาน้ำซุปไปหุงข้าวนะคะ มีโอกาสที่ข้าวเราจะบูดเสียง่ายมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเอา ฟักแฟงหรือว่าหัวไชเท้าใส่ไปในหม้อน้ำซุปนะคะ เราต้อง ตักน้ำตัวนี้ไปหุงข้าวก่อน หลังจากที่เราหุงข้าวเสร็จเราค่อยเอา ฟักแฟงหัวไชเท้าลงไปต้มเพื่อทำน้ำซุปนะคะ ส่วนที่ร้านเองนะคะ หุงปริมาณมาก ก็ต้องต้มน้ำ น้ำร้อนแยกไว้ต่างหากนะคะ ถ้าใครติดตามช่องข้าวมันไก่หน้ามออยู่จะเห็นว่าที่ร้านใช้หม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ ในการต้มไก่ ช่อง ช่อง อ่า ใหญ่นี้เราก็จะเอาไว้ต้มไก่ใช่ไหมคะ ส่วนช่อง อ่า ที่เป็นช่องลวกก๋วยเตี๋ยว อันนั้นเราก็จะเอาน้ำร้อน อ่า เอาน้ำใส่ต้มเป็นน้ำร้อน เพื่อที่จะเอาน้ำร้อนตัวนั้นนะคะ ไปหุงข้าวมันไก่ ข้อดีของการเอาน้ำร้อนหุงข้าวมันไก่คือข้าวเราไม่บูดเสียง่าย เวลาหุงข้าวข้าวก็จะสุกง่าย ใช้เวลา ใช้เวลานิดเดียว ใช้เวลาในการหุงข้าวน้อยกว่าการที่เราจะเอาน้ำปกติไปหุงข้าวนะคะ ถ้าเราเอาน้ำปกติไปหุงข้าว ข้าวเราจะสุกช้ากว่านะคะ แล้วอีกอย่าง การที่เราน้ำร้อนไปหุงข้าวเนี่ยนะคะ ข้าวก็จะไม่ติดก้นหม้อ ไม่แฉะนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้ดูนะคะ แล้ววิธีในการหุงทำยังไง บางคนก็ถามมาว่าพี่ผัดข้าวไหม หรือว่าไม่ผัด ทำได้สองอย่างนะคะ เพื่อนๆ ไปเลือกเอาวิธีใดวิธีหนึ่งที่เพื่อนๆชอบนะคะ จะผัดหรือไม่ผัด เดี๋ยวจะบอกวิธีนะคะ ถ้าเราไม่ผัดข้าวเราทำยังไง แล้วหุงออกมาแล้วข้าวเราจะสวยไหม จะหอมไหม หอมน่ากินเหมือนกันค่ะ เทคนิคก็มีอยู่ว่า เราเอามันไก่นะคะ ที่เราซื้อมาจากตลาดหลังจากที่เราเจียวไว้เสร็จแล้วนะคะ เรา เราเจียวเอาน้ำมันไว้ ไว้แล้วนะคะ เราก็เอาน้ำมันไก่ตัวนั้นนะคะ ไปเจียวกับกระเทียมขิงใบเตยนะคะ แล้วมันไก่ใช้เยอะแค่ไหนนะคะ น้ำมันไก่คือ อ่า ให้คิดง่ายๆนะคะ ข้าวหนึ่งกิโล ก็ใช้น้ำมันไก่ประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ นะคะ ผัดเจียวกับกระเทียมนะคะ เจียวกับกระเทียม เจียวกับขิง เจียวกับเตยนะคะ พอเราเจียวได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ไปซาวข้าวนะคะ ล้างข้าวสักสองน้ำนะคะ เพื่อเอาฝุ่นออกนะคะ พอเราซาวข้าวเสร็จ เราก็เอากระเทียมเจียวนะคะ กับขิงใบเตยที่เราเตรียมไว้นะคะ มาเทใส่ในหม้อหุงข้าวที่เราซาวข้าวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ตักน้ำร้อนนะคะ มาใส่ในหม้อหุงข้าว แล้วก็คนใส่เครื่องปรุงอะไรทุกอย่างนะคะ เติมลงไปแล้วก็คนให้เครื่องปรุงมันละลายเข้ากัน จากนั้นเราก็เสียบปลั๊กหุงข้าวเหมือนเราหุงข้าวปกติเลยนะคะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งใครที่ชอบอ่าวิธีผัดข้าว ก็ไม่ได้ยากนะคะ เราก็แค่ซาวข้าวล้างข้าวให้สะเด็ดน้ำนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ตั้งกระทะเอาน้ำมันไก่ที่เราเจียวไว้นะคะ เราก็มาเจียวกับกระเทียมใส่ขิงใส่ใบเตยเหมือนกันนะคะ ก็น้ำมัน ข้าวหนึ่งกิโลก็ใส่น้ำมันไปเหมือนกันนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เอาข้าวสารที่เราซาวไว้แล้วนะคะ ไปผัด กับน้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ ที่เราเจียวแบบจนหอมแล้วนะคะ พอเราเจียวกระเทียม เตยอะไรจนได้กลิ่นหอมแล้วก็เอาข้าวที่ซาวไว้ลงไปผัดนะคะ ไปผัดในกระทะ จน เม็ดข้าวมันออกสีแบบขุ่นๆหน่อยๆนึงนะคะ แล้วก็นำไปเทใส่หม้อหุงข้าว เวลาหุงแล้วก็ใส่น้ำส้มไปสักนิดนึงนะคะ ข้าวหนึ่งกิโลแล้วก็จะใช้น้ำส้มประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อนๆก็ไปกะดูได้เลยนะคะ วิธีนี้จะทำให้ข้าวเราไม่บูดไม่เสียง่ายด้วยนะคะ แล้วก็ อย่าเพิ่งใส่ถ้าเราใส่ฟักใส่หัวไชเท้าลงไปแล้ว เราก็อย่าเพิ่งอย่าอย่าเอาน้ำซุปตรงนั้นไปหุงข้าวนะคะ อันนี้จะทำให้ข้าวบูดเสียง่ายเนาะนะคะ
เหมือนเดิม
เหมือนเหมือนกันทำเหมือนกันค่ะ ตักน้ำร้อนใส่ในหม้อหุงข้าวแล้วก็ คนๆ แล้วก็ปรุงเครื่อง ส่วนผสมต่างๆลงไปในหม้อแล้วก็เสียบปลั๊กหุงเหมือนกันนะคะ อันนี้คือวิธี แบบผัดข้าวนะคะ แต่ถ้าใคร คิดว่าการผัดข้าวมันเสียเวลามันยุ่งยากก็แค่เจียวกระเทียมนะคะ แล้วก็ ใส่ไปในหม้อได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปผัดข้าวนะคะ มันแตกต่างกันมากไหม ก็ไม่มากนะคะ ระหว่างข้าวที่เราผัดกับไม่ผัด พอหุงออกมาแล้วก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปไล่ดูในช่องนะคะ จะมีเทคนิคมีวิธีการหุงข้าวเยอะแยะเลยที่ทำให้ดูนะคะ ส่วนคนที่หุงข้าวแล้วข้าวชอบติดก้นหม้อนะคะ เวลาหม้อข้าวเริ่มเดือดก็อย่าลืมคนหม้อข้าวด้วยนะคะ ใช้ไม้พายหรือว่ากระบวยอะไรที่เรามีอยู่อะค่ะ คนให้ถึงก้นหม้อเลยนะคะ คนให้ถึงก้นหม้อ นะคะ ข้าวจะได้ไม่ติดก้นหม้อนะคะ ถ้าคิดเอาง่ายๆก็คือหลังจากที่เราเสียบหม้อข้าวผ่านไปได้สักสิบสามนาทีแรกนะคะ เราตั้งจับเวลาไว้เลย สิบสามนาทีปุ๊บเราเปิดฝาหม้อข้าวเลยนะคะ จากนั้นเราก็ใช้ไม้พายหรือว่า ถ้า กระบวยอะไรก็ได้ก็แล้วแต่นะคะ ที่เราจะใช้นะคะ ก็คนหม้อข้าวให้ทั่วเลยนะคะ คนให้ทั่วประมาณสัก สี่ห้ารอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จากนั้นก็ปิดหม้อข้าวไว้เลยนะคะ ก็ไม่ต้องไปเปิดหม้อข้าวแล้ว ปล่อยทิ้งไว้จนหม้อข้าวดีดนะคะ ถ้าไม่คนหม้อข้าวโอกาสที่ข้าวจะติดก้นหม้อสูงมากเลยนะคะ แต่ถ้าเราหุงหม้อเล็กๆก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าเราหุงหม้อใหญ่นะคะ เราก็ต้องคนหม้อข้าวทุกรอบ ไม่งั้นข้าวติดก้นหม้อแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ หากพี่น้องท่านใดยังมีข้อสงสัยอะไรอยู่ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ตลอดเวลาเลยนะคะ หรือว่าใครมีความเห็นต่างอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยค่ะ ข้าวมันไก่หน้ามอยินดีรับฟังนะคะ ข้าวมันไก่หน้ามอก็ไม่ได้มีความรู้มากมายอะไรนะคะ แต่ว่าอาศัยประสบการณ์ที่ตัวเองเจอในแต่ละวันนะคะ ก็เอามาเล่าสู่พี่น้องฟังค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามนะคะ คอยให้กำลังใจสนับสนุนช่องข้าวมันไก่หน้ามอ ขอบคุณมากค่ะ